สวัสดีครับพบกับผมนายโอ วันนี้ผมจะมาสตรีมเกม Golden Axe นะครับ ของ อาเขต Game เชิญชมครับ ผมจะเลือกตัวผู้หญิงนะครับ เพราะว่าใช้คาถาได้เยอะที่สุด แรงที่สุดครับ โอ้โห ช่วยด้วย โอเค อืม จิ้มซะ จิ้ม โอ้โห ไม่โดน โอ๊ะ อืม ตอนนี้ YouTube ก็แหลกเหมือนเดิมนะครับ โอ๊ย โอ๊ย ลืม โอ้ แหลกหรือเปล่า ตะกี้เห็นมีวงกลมนะครับ เตะนะ ยำชาวบ้านเหรอ เตะนะ ทุ่มเราด้วย อืม โดด หมุน หมุน โอ้ย โอ้โห โอ้ย เอา โอ้ย โดดทุบเหรอ อืม ชน ชน ไม่โดนครับ นะ โอ้โห โบโบ อืม โอ้โห ทุบอีกแล้ว หนีเลย บังอาจ อืม เสียบ จึก โอ้โห มันวิ่งได้ด้วย โอ้โห โอ้ยโอ้โหมาทุ่มโอ้ย เอาคืนไปทุ่มตัวใหญ่ได้ด้วยเหรอเนี่ยกลางกระบาล กลางกระบาล <coughs> มันทุ่มตัวใหญ่ได้ด้วย เอาไป โอ้ชาวบ้านวิ่งหนีอะไรมา หลบ ตกเองตายเอง เฮ้อ หลบ เตะอืม ครับผม ดูได้ แต่ไม่รู้จะเป็นอีกหรือเปล่า แต่เมื่อวานงงเลยมันขึ้นจอฟ้าเล่นอยู่ดีๆ ถ้าเป็นอีกผมจะต้องลง Windows ใหม่แล้วล่ะถ้างั้นน่ะ เกมตลกอยู่หัวเราะบ้านๆเลย เฮ้ยโอ้โห พ่นไฟได้ด้วย ปูดปูด ปูด ลบโอ้โหไม่ทัน ไม่ต้องขึ้น มานี่โอ้ยไม่โดนด้วย มึงโดนเลย ไม่ต้องขึ้นมานี่ หลบ มานี่ โอ้ เอาเพลินดีกว่าก้อนหิน ลุงผู้หญิงเหรอ เสียบเมงเสียบเมง อืม หลบ ขี่มังกรเหรอฮะ ไม่ต้องขี่ไม่ต้องขี่ กองพลมตะเหรอ อึดเหรอ เอา ขอเนื้อ ขอเนื้อเอาเนื้อมานี่ อืม ยังไม่เคยเล่นครับแค่ลองเฉยๆตอนนั้น ลงก็ดีครับพักเจ็ดวัน <laughs> จริงๆก็อยากจะลงวันนี้พรุ่งนี้เลยนะแต่มันยังไม่มีอะไรมาก ก็เลยยังไม่ได้ลงครับ เพราะผมก็ลงมาเมื่อปลายเดือนที่แล้วเอง แต่มันเป็น Ghost Windows มาให้อะ Windows เซเว่นน่ะ โอ้ยเอา อืมไม่ต้องนั่น โอ้ยนี่ก็ปัดจัง เอา หนีเลย อืม หลบ โอ้ย อืม เอา มายุ่งกับมังกร เฮ้ย อืม โอ้ คาถามันเต็มอยู่ครับตอนนี้ โดดข้ามไหมเออโหเกือบไม่ถึง โหแนบ โบโบ โหมีสองตัวอืม ผมน่าจะเลี้ยงมันโอ้หนีอีก ไม่ทัน หลบ โอ้ย หนีอีก คาถามังกร อู้ด แต่พวกขี่สัตว์ต้องโดดเสียบอ๋อ โอ้โอ้โห หัวหน้าตายลูกนกไม่ยอมแพ้เหรอ โอ้โห ลงมาผิด โอ้มันนี่ ไปไหนต่อ ไม่โดน ขึ้นมา อืม กลางกระบาลเลยเฉาะ โหกองพลอมตะ จิ้มตกไปละ เคาะเคาะด้วย ปอกโอ้ยโอ้โหจิ้มมันไม่โดนโอ้โอ้โหโดนมันเคาะคืน รายการเอาคืนอืม โอ้ยโอ้โหมันรัว โอ้โหมันตวัดทีล้ม ไป โอ้โห อืม ขอ ขอ โอ้โห โอ้โอ้โหมันเร็วจิเป๋ง เร็วอะเร็วเร็วเร็วอะ โอ้โหโคตรเร็วอะ อืมไม่โดนอีกโอ้โอ้โหมาหน้าหลัง เกมที่ศัตรูชอบมาข้างหลังเลยนะฉลาด โอ้โอ้โอ้ อ้าวแล้วไม่ฟันมันวะ โอ้โห ไม่โดนเลยไม่เคยโดนเลย กับได้แค่กอกกับดันคือสนองฮะ อืม อืม โอ้โหมันยุ่งอะไรด้วยกระดูก โอ้โหเดินโคตรเร็วเลย โอ้โห โอ้ย โอ้โห เจอลุม เอา โอ้โหเร็วจริงๆโอ้มาเรื่อยๆเนาะ โอ้โห โอ้โหเฮ้ย โอ้นี่กระโดดฟันจัง โอ้โหโอ้โอ้โอ้ย เอ้าเนี่ยชอบมาข้างหน้าหลังเงี้ย โอ้โหโคตรฉลาดเลย ไปไกลดิ อื ม <coughs> ลุกลุก ให้มาชิ้นเดียว ต่อไปด่านไหน อืมนี่ก็โผล่มาอีก ทุ่มใส่โอ้ยทำไมไม่รับค่ารับด้วย โอ้ยโอ้โหกำลังจะหมุนตวัดดาวเลยโอ้ย โอ้โห ไม่ทันมันหมุนดาวแล้วไปเลย ฟันละ ไป จิ้ม โอ้นกเอ้ยเอ้า ตกอีก โอ้โห ถอย อืม กระโดดฟันข้างหนึ่งก่อนครับให้กระเด็นก่อนอ๋อ แล้วค่อยฟันอีกข้าง เฮ้ยเฮ้ยนั่นแน่ ไม่ต้องขึ้น โอ้ยโอ้โหดาบมันยาว โอ้ย โอ้โหตบด้วยโล่ตายเลย อัศวินเหรอโอ้ย ผีไฟ โอ้อืดไม่ตาย โอ้โหตบด้วยโล่โอ้ย อืม จิ้มโอ้โหหลบได้อีก โอ้โหช่วงมันยาวยาว ตายอืมโอ้ยทุ่มโอ้ย เนี่ยมันชอบลุมอย่างเงี้ย โอ้โห ยาวเหรอยาวเหรอ โอ้โห โอ้ย เหลือตัวเดียวแล้ว โอ้โหโดดถีบไม่โดนมัน จิ้มอืม โอ้ยกระโดดจิ้มชักยากแฮะ โอ้โหมันดักฟันคุณพลครับ โอ้ย โอ้ย ขอ ขอ ยังดีเว้ยโหตัวอะไรวะเนี่ย โหมีซากศพ ชาวบ้าน เฮ้ยเฮ้ยมันอะไรงอก เดี๋ยวโอ้ย โอ้ อืม งอกงอก โอ้โห โอ้ย ใช้ไปก่อนเลยไฟ ต่อเล็กต่อน้อยก็เอางานนี้ จิ้มโอ้ยโอ้โหปล่อยพลัง เดี๋ยวสิทีละอย่าง โอ้ยทีละคนแซ่ เดี๋ยวหลบ โอ้ย โอ้โห โอ้โห อืมหลบ โอ้โหโคตรเร็ว ซี พี ยู หรือฮาร์ดดิสก์อ่านข้อมูลเร็วแล้วเครื่องดับ มันร้อนครับ ดับมีทางเดียวคือร้อนครับร้อนเกินครับ โอ้ โอ้ย นี่ก็ ไม่ต้องนั่นเลย โอ้โหมันมาเรื่อยๆเลยไงเนี่ย ลูกน้องมาเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย อืม จิ้ม จิ้ม อ๋อ โอ้โหตวัด เอ้ยหลบ หลบโอ้โหโดนเลย โอ้ย วันนี้ อืม โอ้โหอะไรจิ้มมันไม่โดนวะ โอ้ย เดี๋ยวสิทีละตัว โอ้โห อืม โอ้ย ปูดก่อน วันไลน์ครับมี power wave อ๋อ ร้อนครับ ผมว่าน่าจะร้อนนะ ที่มันดับอ่ะ มัน restart เองใช่ไหมล่ะ โอ้ อืม ชอตัวเองตายไปเลย เย้ช่วยพระราชาราชินีได้แล้ว รู้สึกว่าจะเจอพลังงานอะไรล่ะครับ บางอย่าง เร็วเหรอครับ จิตสัมผัสเหรอครับ แต่ผมชอบจับสัมผัสนะ เอ้า จบง่ายๆ ของเมกะไดนี่ยังมีต่อนะเนี่ย โอ้ ไม่รู้ครับ มันดับวูบแล้วเปิดใหม่นั่นแหละครับ มัน restart เอง มันร้อนครับ หนึ่งมันร้อน สอง หรือว่าโดนไวรัสครับ มีสองอย่าง ไวรัสก็ restart เครื่องเองได้นะครับ มีสองอย่าง ใช้มานานยังครับ ซี พี ยู อ่ะ ต้องถามก่อน ถ้าหากว่าสามปีขึ้นไปเนี่ย ต้องไปใส่อ่า ซิลิโคนใหม่นะครับ เพราะว่าบางทีซิลิโคนมันแห้งเนี่ย มันจะ มันจะทำให้ ซี พี ยู มันร้อนเร็วครับ มันต้องทาใหม่อ่ะ ซื้อมาทาเองก็ได้ แต่ถ้าเราไม่เป็นคอมก็ ยกไปให้ที่ร้านคอมเขาใส่ให้ก็ได้ครับ ไม่กี่ตังค์หรอกครับ จะได้ทำความสะอาดไปด้วย เช็ดปัดเช็ดถูไปด้วยก็ได้ ปัดฝุ่นไปด้วยในตัว นั่นแหละครับดับวูแล้วเปิดใหม่ นั่นแหละ พลังงานบางอย่างลอยไปลอยมา ไม่มีใครเห็น นั่นแหละ ถ้านานแล้วชัวร์เลย สามสี่ปี คือถ้าสามปีขึ้นไปเนี่ย ควรจะ เช็ค อ่า แต่ต้องผมต้องขอจบการสตรีมไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ